ที่ได้กลับไปตั้งแต่3 ชั่วโมงที่แล้วมา ไม่พี่อ้นพังเหรอ
พี่อ้นเขาไม่ได้ยินเสียงเลย
แบตจะหมดเอา
มีอีกอันหนึ่งนี่
ดีไซน์ไม่ต้อง
เป็นยังไงกินแล้วฝันดีแล้วหลับฝันดี
ใช่กินแล้วเหรอ
เอ้ยพี่บุ้งกินแล้วเพื่อนๆพี่บุ้งจะได้ไม่อ่อนล้าละ
มี zinc iron แมกนีเซียมนะคะ
ใช่
แล้วก็เซเลเนียมช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน
พี่บุ้งตื่นมาจะสดใสพรุ่งนี้เพราะพี่บุ้งอ่อนล้าวันนี้ละ
แล้วถ้ายังไม่หลับอ่ะ
ไม่หลับพี่บุ้งไป พี่บุ้ง นั่น ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้ที่พี่บุ้งไม่หลับ
อันนี้เหมาะสำหรับคนพักผ่อนน้อยใช้สมองเยอะทำงานหนักเครียดบ่อยนะคะ
ไม่มีส่วนผสมของลายูนะคะไม่มีลายูผสมนะเข้าใจยัง เอาดีดี
วันนี้250นะจ๊ะ
ใช่
จ้าลูกจ้า
นะคะ
เอาดีทุกคนนั่นแหละ
หลับแล้วฝันดี
อยากกินจับฉ่ายร้อนๆลวกปากมาเลยได้ไหมจ๊ะโอ้ยตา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 ยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
เนาะ ทุกคนนะคะกดได้เลยนะปกติ590นะคะวันนี้250 บาทเนาะนะคะมีลูกค้าเคยถึง350ด้วยนะคะเฉพาะไลฟ์นี้นะ
ใช่ แต่ถ้าพรุ่งนี้ราคาดีอีกแปลว่ากลับมา repeat ในไลฟ์พี่เอกพี่อ้นพี่ย่านะพรุ่งนี้เริ่ม3 ทุ่มเลยครับ
อ่ะ
เออ
พรุ่งนี้เริ่มกี่โมง
คุณ
6 โมงเย็นไหม
ได้พรุ่งนี้เริ่ม 6 โมงเย็นคุณลูกค้าทุกคนค่ะใครที่จะมาซื้อไลฟ์นี้ช่วยกรุณาคิดดีๆนะคะก่อนมา
เนาะ 6โมงเย็น ใช่ลูกค้าคือช่วง4 โมง 5 โมงจนถึง3 ทุ่มอ่ะจะดีมากนะพอหลังจากนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อีแอนดูทำพินาศอะไรอีก
ใช่
อีแอนทำ
นะคะ
250 นะจ๊ะใช่ไหม250
อะไรออก 250นะ
ทุกคนทานได้40วันนะ
จ้า 40 เมตร
ทานได้ 40 วันนะคะ40 เม็ดนะคะก็คือทานวันละเม็ดก่อนนอนนะคะตัวนี้ช่วยบำรุงสมองนะคะช่วยบำรุงประสาทนะคะมีวิตามินมีแร่ธาตุนะคะ14 ชนิดนะคะวิตามิน
จ้า ใช่
B2 โอ้โหเยอะมาก
เขามีกรดอะมิโน
B12 B6 B3 นะคะ
มีกรดอะมิโนสำคัญที่ช่วยบำรุงประสาทนะคะใครประสาทแยกประสาทแหลกดุกนะคะกิน
ใช่
พวกเราตอนนี้ต้องกินเนาะ3 คนคนละกี่เม็ดแม่
3 เม็ดเขาบอกว่าพี่ชายพี่ย่านะคะแล้วก็พี่อ้อน
ขอกรอกปากเลยได้ไหมคืนนี้
คนละหนึ่งกระปุกค่ะ
อ่ะแม่พี่สายชนค่ะ1 2 3ชนค่ะ
ชนค่ะ นี่นะคะ
บำรุงประสาทและสมองหน่อย
ใส่เข้าไป
ทุก
คุณโบ
ใส่
คน
ขอบคุณจ้า
เข้าไป
อันนี้คือต้องบอกว่ามีลูกค้าที่เคยกินแล้วนะคะมารีวิวให้เยอะมากหน้าไลฟ์นะคะทำมา 4 ปีแล้วนะอยู่มายาวนานมากนะคะ
โบขอบคุณนะ confirm มา พี่ตึกตองแล้ว ของเขาดีจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
ใช่
ใช่ค่ะกดที่
มาใหม่อีกที
ใช่ค่ะ
ตะกร้าแล้วอย่าลืมยืนยัน จ่ายเงินด้วยนะทุกคน250 บาทเท่านั้นนะคะมี40
จ้า แค่ตอนนี้เนาะเพราะปกติเขาไม่ได้ขายราคานี้
เดี๋ยวมันจะกลับไป390นะจ๊ะทุกคน
ทุกคนรีบกดได้เลยนะคะรีบกดได้เลยนะคะตัวนี้เป็นวิตามินนะคะ P ไทโลซีนพลัสนะคะ
ถูกมากถูก ราคาดี
แล้วก็ทุกตัวสินค้าทุกตัวนะคะทุกแบรนด์ที่มาไลฟ์ที่ช่องพี่ย่าพี่เป๊กนะทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะคะเรามีการตรวจนะคะอย.นะคะทุกแบรนด์เลยนะคะกว่าจะเข้ามาตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยส่บายใจได้เลยว่าเอ้ยเป็นสินค้าที่ถูกต้องทุกอย่างปลอดภัยทุกอย่างนะคะ
ไม่มีนะมี ใช แต่ความปลอดภัยที่จะมาขายตรงนี้อันนี้ก็คือดูแลตัวเองกันด้วยเพราะว่า
ใช่
บางทีเราก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในเวลาไหนใช้เข้าใจอย่า
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเราก็ได้เช็คแต่ว่าอย.ข้างขวดข้างกระปุกเนาะ
<laughs> แต่บรรยากาศโดยรอบก็คือว่าเขาจะยัง
ใช
โบ่จี้ยังไม่นอน
ใช่ค่ะ
คุณโบ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครเข้าใจพวกเราก็เอฟไปนะเพราะว่าผู้ประกอบการ10แบรนด์หลังเนี่ยเราต้องเห็นใจมา
เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ มาทำไปตอนแรกแล้วแต่ว่าเห
แล้ว
ลือวิซีกับไฟเบอร์พี่เบอร์
ลูกค้าบอกว่าบรรยากาศสวนอาหารมาก
ใช่
วิซีกับพี่เบอร์
ใครจะสั่งสลัดกุ้งทอดก็ส่งมาได้เพราะส่วน
อ่ะทุก
ใช่
อาหาร
คนจ๋าเดี๋ยวจะให้รางวัลทุกคนนะคะเราจะมีพี่เบอร์นะคะแบรนด์พี่อาเองกับวิซีกับนมผึ้งนะในราคา 199กดเลย้จ้ะ
นะคะ โอ
ให้กำลังใจพี่ย่าด้วยกัน
ทุกคนอันนี้คือ flash sale นาทีทองนะคะกดได้เลยนะ
วิซีกับนมผึ้งนะจ๊ะให้กี่ชุดเลย
ของพี่ย่านะคะ ของพี่ย่านะตัวนี้เป็นวิซีนะคะ
อย่างละ200ชุดจ้ะกดได้เลย
200 ชุดให้ราคานี้ไม่มีแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่มีแล้วโนมีเนาะราคานี้เนาะ
อันนี้เป็นรอยัลเจลลี่นะคะ มีแค่วันนี้มีแค่วันนี้นะคะมีแค่วันนี้
วันนี้เลย ไม่เคยออก 199นะจ๊ะ
ราคา support ผู้ประกอบการ
ปกติเท่าไหร่คะพี่ย่าปกติเท่าไหร่คะ
ปกติ290
ปกติ290นะคะวันนี้199บาทนะคะทุกคนกดได้เลยนะอันนี้เป็น flash sale นาทีทองให้นะคะ
ตอนนี้เรา3คนนี้แหละที่ต้องการมากค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะนะคะ อันนี้วิธีการกินคือกินชม ทุกคนตอนนี้ได้160กว่าบาทนะคะ
เอาเจ้านั้นเหรอ
เดี๋ยวให้ใส่แก้วหนึ่ง
ให้พี่ใส่ดื่ม
มานะคะ ราคานี้คือไม่มีแล้วไม่มีแล้วนะวันนี้แค่วันนี้วันเดียวนะคะ
ไม่มีแล้วค่ะวันนี้เลย
ให้กับคนที่อดทนกับเรา
แค่วันนี้วันเดียวนะคะใครที่ดูอยู่รีบกดตะกร้าได้เลยนะคะ
ค่ะ
พี่สายไม่พักหรอ
เพื่อนๆต้องบูสต์แล้วจะล่วงละ
อันนี้ใส่พักอยู่นะคะ อันนี้คือใส่พักอยู่ค่ะนะคะอันนี้มี10ด้วยนะคะ
เราจะมีอันนี้ให้ไปเลยนะสำหรับราคานี้ปกติเขาไม่ได้แถมไปนะราคานี้นะมันพิเศษมาก
ยาค่ะหนึ่งกล่องหนึ่งซองทานได้กี่วันนะคะ
ไลฟ์สดหรือไลฟ์เก่า
30 ซองจ้ะ
จะตายละลาหูอยู่แล้วค่ะ
ทุกคนอันนี้ไม่มีอะไรสดไปกว่านี้แล้วค่ะ
ไลฟ์สดจ้ะ
อันนี้สดค่ะสดที่สุด
ไม่มีอะไรสดไปกว่านี้แล้วค่ะนะคะ
เผลอๆพรุ่งนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นด้วยนะคะ
ใช่นะคะ
กรุณาดูเราเป็นครั้งสุดท้ายไว้ก่อน
ใช่อยากพรุ่งนี้ทุกคนต้องตกใจในคอนเทนต์ที่
อ่ะแม่อ่ะ
ใน TikTok จริงๆทุกคนจริงๆ
ใช่ มากๆอ่ะ
ใส่น้ำแข็ง
นะคะ
พรุ่งนี้พวกเราจะปิดโทรศัพท์ถ้าไม่รับยังไงก็
พี่ทรายไปโรงเรียนไหมคะ
โทรหาลุงเอนะ
เตี่ย
พวกนี้มีไลฟ์พี่อาพี่อ้นพี่เอกกี้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
พี่สายกลับพี่โลกวันไหนคะ
พี่ทรายยังไม่กลับนะคะอันนี้เตี่ยใส่เองนะคะ
อุ๊ยสวัสดี
เฮ้ยพี่สายไม่
สวัสดีค่
ค่ะเตี้ย
กลับ
ะ
อุ้ยเตีย
เตี่ยวันนี้ใส่มาช่วยพี่ย่าพี่อ้นขายก่อนค่ะ
เตียสงสารเราสามคนไหมคะเจ็บพูดภาพรวมให้ฟังหน่อยเถอะค่ะ
เตี้ย
หลังจากที่เครียดกันมาก็บูสวิตามินกันนะคะพี่ย่านี่กินกี่วันอะ
พวกเรา สู้ชีวิตมากค่ะ อันนี้ได้30วันค่ะ 30 ซอง
30 วันใช่
ทุกคน 30วันนะคะวิซีนะคะ
ใช่
เตียคะ
199 บาทนะคะ
ให้ใส่ชิมใส่ต้องชอบมากจริง
จริงเหรอ
พี่สายบูบูเร็วๆเราต้องดูแลเดี๋ยวเพราะว่าเตียดูก็ดูอยู่เดี๋ยวก็ว่าเอาลูกเขามา
ใส่นมผึ้งด้วย สดชื่น
สดชื่นเนาะ
อ่ะอ้นเอาไหม
แล้วอันนี้เป็นไลโปโซมอลด้วยนะคะทุกคน
มีเอาเลยมีเอาเลย
ไม่เอาเหรอ
มีเอาเลยมีเอาชนแก้วกับพี่สายแล้วกัน
พี่ย่ากินแล้วจะอ้วนไหมไม่อ้วน
สดชื่นขึ้นทันต
ไม่มีน้ำตาลค่ะ
ทุกคนอันนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ
าสดชื่นอย่างแรงเลย
อันนี้คือกินแบบตอนบ่ายๆคือดีมากนะคือตื่นเลยไม่ต้องกินกาแฟนะคะอันนี้คือตื่นเลย
ดีเจกดเปิดเพลงสดชื่นอย่างแรงของอ้นศรีพันธ์หน่อยจ้าจะเข้ากับวิสกี้ตอนนี้จ้ะ
นะคะทุกคนค่ะกดได้เลยนะ
สดชื่นอย่างแรง
ตัวนี้นะคะวิซีไลโปนะคะพี่ย่าทำ
คลอไป
flash sale นาทีทองให้เฉพาะวันนี้ตอนนี้เท่านั้นส่งท้ายให้ลูกค้าทุกคนนะคะ
สั่งแล้วโอเค
1ซองแบบนี้ปกติ390วันนี้199 บาท
อ้นโอเคจ้า
บ้าบอ
ใช่มีเขาทำให้เลยเป็นฟันราคาแบบอย่างนี้ไปเลย
ใช่ ใครมีคูปองนะคะใครมีคูปองกด top up ได้เลยค่ะนะคะทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะนะคะวิซีนะคะ199 บาทนะคะ
ไม่มีราคานี้นะเราจะสดชื่นอย่างแรงกับเพลงอ้นสีพันกับอัลบั้มอ้นออกเทปค่ะที่ไม่เคยมีใครได้ยินเพลงนี้เลย
อ้นเขาไปไหนกันนะ
สชวหรือยังเขาไปไหนกันนะโอ
อันนี้ DSI เข้านะคะอันนี้
เอ้ยเหลือสอง
DSI เข้า
DSI เข้าแล้ว เราก็ยังขายอยู่
ทุกคนกดได้เลย199 บาทอุ้ยเสียงพี่อ้นดีมากเลยอะ
เต้นแห้งๆไปก่อน เต้นแห้งๆวิซีจ้าแม่ไม่ทำราคานี้แล้วแต่ตอนนี้แม่ไปดูเจ้าหน้าที่เข้าอยู่จ้ะ
นะคะอันนี้ DSI เข้านะคะ
ตัวนี้อิสลามทานได้นะคะ มีผลตรวจจากจากสถาบันจุฬาภรณ์ว่าไม่มีเชื้อตะกอนปนเปื้อนนะคะ
เฮ้ยอันนี้ดีพาไปกินครั้งที่แล้ว
นะคะไทรอยด์กินได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะ
ไทรอยด์ทานได้นะคะไทรอยด์ทานได้
เอาอีกไหม
สดชื่น
นะคะไทรอยด์ทานได้นะคะเป็นวิตามินซีนะคะชงนะคะกินแล้วก็กินได้หนึ่งเดือนเนาะพี่ย่าเนาะ 1 เดือนนะคะ
1 เดือนจ้ะ
ราคานี้เลยนะ
200 บ้านหมดแล้วหมดเลยนะคะ
200 บ้านหมดแล้วหมดเลย
ทุกคนมีให้แค่ 200 บ้านนะ199 บาทนะคะทานได้20
เอาไหมเดี๋ยวแม่ให้
30 วัน
เดี๋ยวใส่นมผึ้งให้
นี่
นะคะทานได้30 วันนะคะ
คุ้มสุดๆซองหนึ่งค่ะ
ทุกคน
ค่ะ
199นะ
ไม่ไหวแล้วขอบคุณพี่
199นะคะ199นะคะคนดูเหนียวแน่นมากจริงเขาไม่นอนกันหรอพี่อ้น
ใช่คนดูไม่เขาไม่นอนแล้วเพราะว่าเขายิงยาวกว่าเราแล้วพี่ทรายเขาสงสารเรา
จริงหรอ โอ้
สารเราเหรอ
ใช่ตอนนี้เหลือสี่สาวเทเวศแล้วสี่สาวเทเวศแล้ว
ใช่ทุกคนตัวนี้เป็นของพี่ย่าเองนะคะกดได้เลยนะเป็นวิตามินซีนะคะ
สุดท้ายค่ะ
เท่าไหร่นะคะ100 บ้านสุดท้าย199 บาททุกคน
จะหมดแล้วนะ
ถูกมากเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่
วิซีจ้า169ไม่มีราคานี้บนโลกใบนี้เลยไม่เคยขายราคานี้
199ได้ 30 วัน 199นะคะฮะ
ราคาแถมนมผึ้งด้วยนี่นม
อุ้ยบ้าทุกคน ได้ตัวนี้ด้วยนะคู่กันแบบนี้เลยนะคะ
เกษตรกรนอนดึก คุณหมิว
199 บาทที่พี่พลอยถืออยู่เลยนะ
โอ้ยหอมอ่ะหอมอ่ะ
อยู่เหลือ169 เหลือ 169
ตอนนี้เหลือ
169เพื่อนร่วมไปเถอะเป็นกำลังใจให้หมามี
เธอ ทุกคนสองสิ่งนี้นะ
ใช่
169 บาทเธอต้องกดแล้วเธอไม่กดวันนี้ฉันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเธอ
ใช่ ถูกมาก ใช่ นะคะ
10 50 บาทเธอ
มันไม่มีราคานี้แล้วเพื่อน
กดได้เลยนะคะกดได้เลยรับประกันว่าไม่มีราคาถูกกว่านี้อีกแล้วนะคะ
มันให้ฟรีอ่ะ
ไม่มีเหมือนให้ฟรีเลยนะคะกินหมูกระทะยังแพงกว่านี้อีก
มันให้ฟรีอ่ะ
นะคะกดได้เลยนะกินได้1 เดือนนะคะ30 ซองแบบนี้
อร่อยอ่ะ
นะคะนี่เลยนะคะมีรูปพี่ย่าติดอยู่ทุกซองเลยค่ะนะคะนี่กินกันทุกคน
แล้วตัวนี้เป็นนวัตกรรมไลโปโซมอลนะคะมันจะดูดซึมได้ดีกว่า
ไลโปโซมอลเช่นกัน ใช่
ไม่สูญเสียวิตามินซีไป มันจะค่อยๆปล่อยวิตามินซีในระหว่างวัน
ค่ะนะคะเป็น
ใช่
นวัตกรรมใหม่นะคะไลโปโซ
โซมอล
มอลนะคะ
ใครไม่สบายบ่อยๆที่มีน้ำมูกใสๆตอนเช้าๆอ่ะคุณ
ใช่ ใช่หรือว่าลู กๆเราที่ไม่ยอมกินวิตามินซีแบบเม็ดนะคะตัวนี้ได้เลยนะคะชงกิน
อ่า
ใช่
ง่าย
ดื่มง่ายมากเหมือนดื่มน้ำผลไม้
ใช่ค่ะ
enjoy สุด
นะคะ
เอาพี่เบิร์มาเลยดีกว่า
50 บ้านสุดท้าย นะคะ50 บ้านสุดท้ายนะคะ ที่พี่พลอยถืออยู่เลย199 บาท แล้วใครมีคูปองนะคะ top up ไปได้เลย
ตะกร้าพี่เบิร์มาเลยจ้าอีก200บ้านนะจ๊ะปกตินะพี่เบิร์ได้สองถุงใหญ่นะ
ดีมากอร่อยจริงกินทุกวันคุณเอ๋
690วันนี้ค่ะ199
ได้
จริง
เพื่อนหญิงพลัง
199 จ้ะสองถุง 199
เพื่อนหญิงพลังหญิง
ใช่ค่ะ
สองถุงนะคะ199ปกติ 690 สอง
เขาบอ
เตียสงสารพวกเรา
ถุง
กว่าเด็กกี่ปี
ไหมคะ
ใช่
ทานนะคะเด็กทานได้พี่
15 ปีขึ้นไปค่ะ
ไป
ทุกคน15 ปีขึ้นไปนะคะน้องๆทานได้เลยนะ
ได้169อ่ะทุกคน
เออไปเอาไปนะราคานี้
พี่บ้า 169
ตัวนี้ขายมาเป็นล้านถุงแล้วนะ ทุกคนอันนี้คือดีมากนะคะ
ล้านกว่าซองแล้วค่ะอันเนี้ย
อันนี้คือเตี่ยใส่กินอยู่นะคะตัวนี้ เตี่ยใส่ทานอยู่นะตัวนี้นะคะพี่เบอร์นะคะ
โอ้เตีย
กดได้เลยนะคะตัวนี้
มีคนบอกกาแฟด้วยค่ะงั้นนะพร้อมกันเลยกาแฟมา
น้ำตาก่อน
อิสลามทานได้ไหมคะพี่ย่า 100 บ้านพอไหม
199 เหมือนกันสองถุงใหญ่ 100บ้าน
อิสลามทานได้ไหมแม่ อิสลาม
คือ อิสลามทานได้มีผลตรวจว่าไม่มีเชื้อสุกร
จากสถาบันจุฬาภรณ์ว่ามีเชื้อสุกร
จากสถาบันจุฬาภรณ์ว่าไม่มีเชื้อสุกรเจือปนนะคะแต่ว่าฮาลาลกำลังขออยู่ค่ะ
คุณเออาอย่าถามถึงอย่าถามถึง
ใช่ค่ะนะคะ
เอาไปเลยค่ะกาแฟ วิซีแล้วก็พี่เบอร์นะจ๊ะ 199หมดเลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ